มีว่ะพี่
หืมมีมาเหรอ ที่หนึ่ง
มีพี่มี
มีมาร์ตี้หนึ่งเปล่า
ที่หนึ่ง
ตัวโค้ดด้วยพี่ตัวโค้ดด้วย
เขาลงตรงกลางอ่ะ <laughs> นั่นน่ะเห็นไหม
เห็นอยู่พี่
เขาลงตรงกลางซึ่งฉัน หาปืนก่อน ฮอต อยู่กี่ตัว หายแล้วนั่นไง
เต็มพี่
Your teammate has been
เต็ม
สองตัว
killed.
กราฟเลยที เนี้ย
Get the dog tags and help them return to the battle.
เต็มพี่
Enemy down.
ขึ้นไปอีกตัวละตัวโค้ด
Enemy eliminated.
Holographic decoy.
เอาล้มอีกตัวแล้วขึ้นเลยขึ้นมาข้างบนเลยเขากำลังชุบเพื่อน ยิงข้างหลังเลยนั่นน่ะ
กำลังไป
นั่นแหละเหลืออีกตัวเดียว อยู่รวมๆกันนะไปช่วยเพื่อน นั่นแหละ เอ้าเฮ้ยเขาชุบเพื่อนได้อีกคนนึงอ่ะ
เฮ้ย ไปต่อ
ยัง
ดึง
อ๋อเพื่อนเขาโดดมาพอดี
ใช่ใช่ดึงก่อน
เพื่อนพี่บอยขึ้น
แล้วขึ้นเราขึ้นไปข้างบนไปรอเพราะว่าขางบนเขามีกล่องเพื่อนอยู่2
พี่บอยขึ้นไปรอก่อน้
อัน รอเลยเดี๋ยวพี่โดดลงได้อยู่ มาแล้วนะ ซ้อนบอยซ้อนบอย เขาขึ้นมาแล้ว
เราปิงในตอนนี้ กระสุน หมดด้วยเย็ดเป็ดเลย
Your teammate has scanned your dog tag.
เพิ่งห่วงเก็บเขามาเก็บเพื่อน
มาแล้วพี่มาแล้ว
โหนสลิงขึ้นมาข้างบนอยู่ข้างบน
อยู่ซ้อนกันไว้นะพี่
โหนขึ้นมาข้างบน
ตัวเดียว
พี่บอยพี่มันอยู่นี่พี่เฮ้ยเฮียอะไรวะ
ลงแล้วลงแล้วพี่ลงแล้ว
เขาอยู่ขอบพี่เขาอยู่ขอบข้างล่าง
พร้อมไหม
ซ้าย
อ๋อนี่เหรอ
Zone is collapsing.
นั่นแหละหมด จ้าสีเก็บหมดแล้วเว้ย
ไม่หมดผมหา
สีเก็บหมดเลยอะ
เก็บหมดที่ไหน ไอ้บอลระเบิด
Yeah.
เออปาระเบิดสวนขึ้นมา
Holographic decoy.
มาพี่ตีซ้อมดูไหม
ระเบิดระเบิดระเบิดพี่กอฟพี่
อยู่ข้างล่างเขาอยู่ข้างล่าง
แตกพี่โดนระเบิดผมก็แตกละ
ยิงรถเลย ล้มหนึ่ง
หนึ่งพี่
เกือบตาย
ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะ
เป็นตัวนี้เล่นปืนอะไรก็ไม่
เข้าพี่
bye bye อันนี้คนละตี้กันอันนี้มาแบบคนเดียวมั้ง เกา มาแล้วมาแล้ว
Holographic decoy.
ใช่พี่สกาว
เขาขึ้นข้างบนแล้วเหรอ
เล่นควันเล่นควัน
เดี๋ยวควันอยู่ข้างล่างเลยพี่ ข้างพี่ก๊อฟอะ
ใช่ใช่
Get out of this smoke. Holographic decoy.
โหเต็มตี้เลยข้างล่างข้างล่างระวังระวังโดนยิงฟรี
นั่นพี่เจ็บแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยติดไร
โดนแก๊งอีกแล้วกู
อืม
แค่เขาได้เดียวเราอยู่ข้างบน
สอง
เรา
ล่างตัวเดียวพี่
มาไม่ได้ ตัวM4อะ
วิ่งลอดสันเขาข้างล่างไปตัวนึง
Holographic decoy.
เอาพี่กอล์ฟพี่
Airdrop has been delivered.
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
Enemy eliminated.
ล้มอีกหนึ่ง
ข้างหลัง
หมดแล้วตีเนี้ย
ยัง
ข้างหลังเราพี่
Enemy spotted.
วงมาแล้ว
ตัวนี้ สอง
แตก
เจ็ด เจ็ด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  ลงมาลงมาลงมาข้างล่างนี้ อ๋อเห็นแล้วสไนหน้าล่ะแม่ง
ขึ้นหามอสละ
เฮ้ย
มอสไปก่อนมอสก่อน
ยิงกูฟรีเลย
ลงมาแล้ว
สไนอยู่นี้นะ
Enemy is near.
มอสไป
Engaging the enemies.
แม่นนักเหรอ
ตายยังพี่
ล้มแล้ว
Holographic decoys released.
อยู่ข้างบนนะ
ไปบ้านพี่
แม่นนักเหรอ
พี่ติก็พูดหมีมาปะเนี่ย
พี่บอยระวังพี่
ไม่พี่กระตุกด้วยไงประเด็นน่ะ
มา
ไปเล่น
Incoming.
เอาทิ้งเลยก็ได้
เฮ้ย
เอาสโนออกคนนั้นน่ะ
พี่คน
เอานั่นไง
เอาตัวข้างหลังพี่ลูกสอง ผมเล็งข้างบนอยู่สองตัวพี่ขึ้นมาแล้ว
Engaging the enemies.
พี่ยิงหมายผมหน่อย ยิงหมายหน่อย
คนเดียวเล่นล่างแยกสไน
Get the dog tags.
อยู่ข้างบน
Get the dog tags.
อ๋ออยู่นู่น
3 2 3
บนเขาสูงเลยพี่สูงสุด
อยู่ทิศ235
เห็นแล้วเห็นแล้ว
The airdrop is coming. Enemy eliminated.
พี่บอยพี่ บอยก่อนพี่
ก็แตกแล้ว
ชุบก่อนชุบ ก่อน
Half of the teams are eliminated.
ปาระเบิดแม่งไปเลย เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดน โอ้เดี๋ยวก็โดน
เต็มที่
หายบอดแม่งมาข้างหลัง
เข้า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 
ไอ้เหี้ยบอดปะเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยบอดเลยมายิงแรงจังวะ โอ้ย
Your teammate has been killed.
โดนบอดยิงหัว
Get the dog tag.
บอยไปซ้อน
โอ้ย เล่นก่อนเลยเล่นก่อนพี่ทำก่อนเอาก่อน
อยู่ตรงข้างล่างผมพี่
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ข้างล่างผม
กำลังไปกำลังไป
Holographic.
ตายได้ยังไง
สองตัวนะพี่ เจ็บเจ็บ
รอก่อน
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
พี่บอย
อีกตัวหนึ่งอยู่หลังหินอีกตัวหนึ่งอยู่หลังหิน
You can still return to
เล่นกับดักเล่นกับดัก
กับดักแล้วพี่กับดัก หลังหินไหมพี่หิน
หายโดนบัง
ข้างบนข้างบน
เชื่อ
นู่นอยู่ตรง มอสนู่นเลย เขาเล่นกับดัก
แอนซ้ายไปดิพี่
มอด
ไม่ต้อง เข้าจะเข้าคู่เพื่อนเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาชุบเพื่อนหรือเปล่า หมดตี หมดไหมน่ะ
หมดตีไปแล้ว
อย่าลืมหนูเด้อ
ตีไปแล้ว
อย่าลืมหนูหนูอยู่นี่
จ้า
โดนบอดยิงหัว
จ้าจ้า พูดไม่ทันขาดคำเอาซะแล้ว